หยังคือคือเด่นพ่อย่านว่าเด็กน้อยเนี่ยจับเด็กน้อยนะจับเด็กน้อยมันไหนมันไหนเป็นตัวเลขไว้หาสี่หนึ่งไหม
เป็นเลข สามตัวเลย
อืม
สามตัวเลยแหละอยู่หลังเอิกพ่อนี่
เอา
พ่อบ่ได้ว่าอย่างหรอกมันเป็นหนามันสิไหลขึ้นมาเด็กน้อยมันสิจับเด็กน้อยพวกนี้เป็นเลือดไหลขึ้นมาคือคือในหนังคือในแบบไปแม่นมันสิไหลเลือดขึ้นมามันสิเป็นตัวเลขมันเป็นตัวเลขเลยมัน
จ้า ค่ะ
ครับ
สิเป็นว่าปุ๊บมันสิเป็นเด็กห้า
ครับ
บอกมันขีดลงเป็นเด็กสี่มันเป็นเด็กหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ว่าพ่อมั่นใจในจุดนั้นมัน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับดีครับดีครับ
นี่ค่ะพ่อพ่อสวาทนะจ๊ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
พ่อสวัสด
แม่นครับ
ได้ยินนำเบิกทรัพย์ก็โบปอเพิ่นบอกมาว่าไปหาพ่อสวัสดแน่ที่เล่าตายแล้วฟื้นว่าซั่นพ่อ
ครับ
อืม
ว่าพ่อกับแม่นเนาะ
จ้าว่าพ่อนี่
ครับ
ว่าแม่นแม่นนี่แม่นเลขฝันหรือแม่นเลขได้มาแต่จังไดพ่อ
เลขฝันว่าหันมันฝันนั่นก็แม่นมันจะอยู่หลายงวดอยู่หรอก
พ่อ อืม
มาพอฝันว่าหันมัน ว่าหาสี่หนึ่งน่ะฝันว่าจะจับเด็กน้อยมันขึ้นมาก็บอกได้หาสี่หนึ่งนั่นแต่ว่ามือเลขสิออกเขารถมาขับมาฮอดพี่
จ้า อืม
บัก คันใหญ่ๆคือสิบแปดล้อนี่นะแต่มันบ่แม่นสิบแปดล้อหน้าจะอยู่พี่ท้ายรถสิอยู่ทางเขามาพุ่นล่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเพิ่นบอกขึ้นไปขับเอา ก็บ่คิดว่าเลขมันสิขึ้นเป็นสี่สอง
ครับ
เพิ่นบอกคืน
มันก็เลย ออกก็เลยซื้อบอกแต่สี่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปเป็นซื้อลอตเตอรี่เด้อหามันมีโชคมีหมาลาภมีหมานกันซั่นดอก
จ้า
ก็เลยมันเป็นสี่สองซะโอ้ยออกมาเป็นอันนี้ตนไอ้เกมซี่มันนี้ซั่นดอก
เอาพ่อได้ยินว่าตายแล้วฟื้น
ครับตายแล้วเพิ่น
พ่อเป็นอีหยังจ้าเป็นจังได
รถพาลงครับ
อืม
รถไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ สิไปซื้อเนื้อมาน้องมาจากกรุงเทพ สิไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดกินบ่อ้ายว่าซั่นก็ไปไปก็ไปตัวซั่นเนาะ
ค่ะ อ่า
ก็ไป ไปปรากฏว่าไปฮอดเขาบ่ได้ขายเนื้อ ก็ไปเติมน้ำมันแล้วกลับมาบ้าน ตอนนั้นอยู่มุกดาหารเนาะ
ค่ะ
กลับมาบ้านเนี่ยก็ เขาว่านั่น ในในในปรากฏว่าขับรถมาฮอดไอ้ทางทางก่อนสิชนหมานี่มันประมาณโลนึงนี่แหละ สิขึ้นหม้อขึ้นหม้อมันสิเป็นหมา น้องว่าหมาตัวบักใหญ่เพียงเอวเนี่ยแล่นมาใส่มันสิปิดตาพอก่อน ผีหงอ่ะ
อืม ค่ะ
ผีหงปิดตาพอก่อน พอสิฮู้อยู่ว่าขับรถ ขับมอไซค์น่ะฮู้อยู่ว่าขับแต่ว่า มันมัน มันเบรกยังไงก็เบรกบ่อยู่รถเนี่ย
อืม
ก็ไปชนหมูไอ้ชนหมานั่นล่ะ
หลายปีไปเนี่ยพ่อ
แต่พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ๋อ
สี่เก้า
แม่น ตอนนี้ก็หก อะไรแล้ว
หกหก
หกหกหลายปีแล้ว
เออแล้ววันนี้เป็นยังไงบัดนี้พ่อ
ฮะ
ชนหมาอุบัติเหตุลง
ไปเห็นเบิดนรกสวรรค์ไปมาเบิดแล้วนะอันนี้บ่ได้มาเพิ่นไอ้เอาเพิ่นมาไอ้เปิด
อืม
วิจารณ์เป็นหยังหรอกเพราะว่าพอไปเห็นมาแล้ว
จ้ะ ค่ะ
คือเว้าตามที่เห็น
นรก แม่น
ครับ
ตามความฝันของพอที่ไปตามความฝันนั่นล่ะไปเ
ตามความฝัน
อืม
ครับ
พราะว่า มันร่างมันออกจากวิญญาณออกจากร่าง วิญญาณออกจากร่าง
ครับ
ก็เลยเพิ่นพาไปไปฮอดก็สิไปก็เป็นทางจังซี่ล่ะทางไอ้ทางลาดยางคือเฮาจังซี่ล่ะคือคุมื้อนี่ล่ะ
ทางเขาเจ้าก็ได้
แม่นแบบเดียวกันมีรถมีเรือขับคือกัน
อืม อืม
มีรถมีเรือขับคือกันมาก็เลยไปฮอดก็สิไปฮอดก็คือไอ้พวกเฮ็ดคาคาไอ้คาเฟคาหยังพวกเขาเก็บเงินนะหาใจกินน้ำบ่ซ้ายผู้ลงไปกินเบียร์กินเหล้ากินเบียร์ร้านตามร้านน่ะก็มีผู้หญิงสองคนมาก็มาถามว่าไปไปเที่ยวบ่ไปเที่ยวบ่จั่งซี้นะกับผู้สาวงามๆสองคนเนาะ
อืม จ้า อ๋อ เขามาส่วน
แม่นผู้สาวงามๆมันจะมาสองสองคนมามาอยู่ข้างๆพ่อเนาะพ่อก็เห็นผู้สาวงามก็ไปแล้วว่าซั่นดอก <laughs> ไปแล้วว่าไปก็ไปตัวว่าซั่นดอก
ค่ะ
แล้วเลยย่างย่างนำเราเขาไปเขาส้มขี้แห่พ่อเนี่ยมีคนมาเขามาโอบอะไรเขานะ
ครับ
กอดคอเขาไปไปฮอดก็ก่อนสิเข้ามันสิมีผู้เฒ่ามาผู้เฒ่ามาเทื่อนึงไอ้ยืนข้างๆไอ้ก่อนนั้นถ้าสิลงทางว่าอันไปนรกเพิ่นเลยว่าหยุดบ่ต้องเอาเราไปว่าซั่นเจ้า
อืม ค่ะ
อืม
รู้บ่พวกผู้หญิงสองคนก็ออกออกจากพ่อไป
ค่ะ
อันนี้สิอธิบายให้ฟังดีๆเลยเพราะอธิบายออกไปจากนี้เจ้ารู้บ่แล้วผู้เฒ่าถามพ่อน่ะว่าเจ้ารู้บ่สิเขาสิพาไปไสบ่จักครับก็เลยว่านะ
อืม
นี่ล่ะคือนรกแล้วว่ะ
อืม
โอ้
เราเลยว่าข้อยสิพาเจ้าไปเองสองคนน่ะบ่ต้องผู้ใดลงไปนี่บ่ได้ขึ้นมาดอก
ผู้เฒ่าว่า
เราลงไปหันผู้เฒ่าว่าบ่ได้ขึ้นมา
ค่ะ
สังเกตพอสังเกตว่าผู้ใดลงไปน่ะบ่ได้ขึ้นมาจักคน
อืม
อืม
แม่นบ่ได้ขึ้นมาจักคน
จ้า
ไปฮอดก็เบิ่งอันดับแรกคือกระทะทองแดงนั่นแหละก่อน
อืม
กระทะทองแดงนี่โอ้ย
ได้เข้าไปอยู่เพิ่นเล่าพาไปไปอยู่
เราพาไป
แต่ว่าผู้เฒ่าพาไปคันแม่นไปนำผู้หญิงสองคนนั้นย้านบ่ได้ขึ้นมา
แม่น บ่ได้ขึ้น บ่ได้ขึ้น
อื ม
อืม
<laughs> บ่ได้ขึ้น
เพิ่นมาซอยแสดงว่าผู้เฒ่าผู้นั้นมาซอยไว้
แม่นแม่นเพิ่นมาซอย
ค่ะ
เรารักษาประตูนั่น
บัด แม่นบัดเพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะคือกระทะทองแดงอ่าพ่อตีแม่นี่เขาบ่ได้ทำโทษยากเลยเขาโยนลงโยนลงเลยโผล่มาเขาก็เอาหอกแทงพวกอันนั้นเขาน่ะพวกไอ้ในนรกนั่นล่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ
พวกไอ้ยมบาลยมอิหยังนี่ล่ะยมทูตยมบาลน่ะพวกนั้นน่ะขึ้นไปฮ้องโหยหวนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยล่ะ
ค่ะ
อ๋อซุ่มขาพ่อตีแม่นี่
อืม
แม่นคือสิลงกระทะคือเขาเอาแป้งทอดนี่ล่ะแป้งทอดเอาเนื้อเอาหยังโยนลงไปนี่มันสิเหลือแต่กระดูกดึงขึ้นมาแล้วโผล่ขึ้นมาก็เห็นแต่ฮ้องโอ๊ยฮ้องไงอีหลีนี่เป็นตานี่
อ่า อ่า อ๋อ
อืม
โตนเขาเจ้า
ค่ะ
บ่ฆ่าพ่อตีแม่บัดก็เลยว่าโอ้ยไปสิเบิ่งต่ออยู่บ่ล่ะว่า
อืม
เบิ่งอยู่แล้วครับว่าแล้วก็พาไปเบิ่งพวกนี่ล่ะเล่นเล่นผัวเล่นเมียกันนี่ล่ะเออก็บ่ให้เว้าเว้านี่บ่ให้ย้านว่าพ่อไปประสบไปเห็น
ค่ะ
ไปเห็นมาหมดแล้ว
มาเออไปเห็นมาแล้ว
ซุ่มผิดลูกผิดผิดเมียน่ะ
แม่นพี่ลูกพี่เมียโดนจนได้เด้ <laughs> อย่าว่าบ่โดนก็
เออ
อันน้ำพวกน้ำพวกเหี่ยวผานั่นยังคือเก่าบักยาวๆคือเก่าบ่ขึ้นไปฮอดเขาสิบังคับขึ้นหมาไล่กัดอีกบ่ขึ้นบ่ได้ย้านหมาขึ้น
อืม
เออ
บ่ขึ้นต้นงิ้วน่ะบ่ขึ้นมันก็เอาหอกแทงอีกแล้วบัดนี้
อืม
เลือดนี่อาบเต็มตัวเนี่ยไหลลงมาเลยฮ้องโหยหวนที่กันนั่นน่ะ
หลายบ่พ่อ
แม่นในวัดจังไดก็จังซั่นแหละ
อืม
อ่า
เขาเฮ็ดเป็นรูปมาไว้นั่นกกงิ้วผาจังไดจังซั่นล่ะ
แม่นหมดแบบนั้นเลย
อ่า
แม่น
ค่ะ
แบบนั้นเลย
อื
อันนี้เว้าว่าให้ย้านเพราะว่าพ่อไปเห็นมาซื่อๆ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมาเว้าให้ฟังเป็นแนวทางให้เว้าให้ฟังว่าผู้เชื่อก็บ่ว่ากันดอกผู้บ่เชื่อก็บ่ว่ากันดอกให้ไปเลยเจอด้วยตัวเองมันจะรู้จัก
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่นะมาเว้าเป็นแนวทางให้ฟังซื่อ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนึงไปเที่ยวบ่เขาเอาหลายมันก็หลายเนาะมันก็ไป
มันยาวติ
มันยาวว่าเพิ่นว่าไปเที่ยวมันเห็นในหันเบิดนั่นล่ะ
ค่ะ
คันสิเว้าเบิดมันก็เหิง
ตายอยู่จักมื้อแล้วพ่อ
ห้วยเขาเลี้ยงจักตายบ่ตายเขาว่าสลบไปน่ะผู้ลางคนว่าสลบไปน่ะว่าสลบก็ว่าบ่อะไรก็
ค่ะนอนไปเลยน่ะ
ในโรงพยาบาลน่ะเขาสิเลี้ยงไว้เลี้ยงออกซิเจนไว้
ค่ะ
นิทราเนาะ
สามเดือน
เจ้าชายนิทราเลย
อืม
แม่น
อืม
ก็ยังว่ากลับมานี่เดี๋ยวบ่ทันฮอดเนาะเอานี่ก่อน
ปาฏิหาริย์เนาะ
ครับ
บาดมันก็เลยว่าไปนรกนี่เที่ยวบ่ได้เนาะครับว่าเลยว่าไปสิพาไปสวรรค์พุ่นน่ะ
อ๋อ
อืม
ไปสวรรค์เนี่ยมันมีแต่หนามหกเออคืออยู่บ่ไปแล้วซั่นดอกมันไปบ่เป็นดอกอันนี้ว่า
อืม อืม
ไปตรงนี้ก็ต้องไปแล้วเราจับเอาแขนผู้เฒ่าน่ะจับเอาแขนปั๊บแล้วก็ย่างโลดดึงบาทหนึ่งบาทสองบาทสามนี่แจ้งจ้าออกเลยไหม
อืม
แจ้งอุ้ยงามบัด
มันหกบ่
หก
ทางเข้า
อืม
ทางเข้านี่หก
โอ
อ๋อ
้
หกอีนรกน่ะ
คนเลยบ่อยากเข้า
แม่นก็คือเฮาไปเก็บเห็ดนี่ล่ะวะคันมีทางหกแน่นี่ก็บ่อยากไปล่ะ
แต่ว่าเฮ็ดหลาย
นอกจากเห็นเห็ดเห็ดหลายๆอยู่ด้วยอยู่
โอ้
ว่าก็เลยว่าไปเจ้าข้ามไปสามสามก้าวเข้านี่ล่ะมันก็แจ้งจ้าออกงามได้บัดนี้
ค่ะ
อ๋อ
เป็นงามได้บัดนี้จากหันพวกมีแต่ใส่สูทงามๆพวกนางฟ้าทั้งนั้นน่ะ
อื
แม่น
ม
แบบในหนังช่องเจ็ดนั่นล่ะที่เขาเฮ็ดนางนางฟ้าพวกไอ้
ค่ะในหนังจักรๆวงศ์นั่นที่เราเห็นค่ะ
แม่นน่ะก็จักหมู่วงนั่นล่ะ
อืม
แบบจังซั่นล่ะแต่มีแต่ผู้งามๆ
อืม
เพิ่นพาขึ้นไปย่างๆไปพาไปขึ้นไปเหยียบมันสิเป็นจังไดบ่บ่จักคือกันแต่มันสิพาหอขึ้นไปเด้หอขึ้นไปก็เป็นตึกปัจจุบันนี่ก็ประมาณสามสิบชั้นพุ่นล่ะไป
อืมค่ะ
ทั้งสูงมันน่ะแม่นบ้านนี้สิเข้าไปเนี่ยประตูมันก็ใหญ่สิเข้าไปมันมีผู้รักษาประตูอยู่รักษาประตูสิเข้าไปแล้วว่าหยุดบ่ให้เข้าอย่าเพิ่งไปว่าซั่นสิไปไปหยังว่าซั่นสิเข้าไปเบิ่งในสวรรค์มันเป็นจังไดสิเป็นไปเบิ่งแต่ว่าเราว่าบ่ให้เข้าเพราะว่าเบิ่งรายชื่อก่อนว่าเราเปิดแผ่นบัญชีเรานะบักใหญ่ๆเลยเปิดโอ้ยใหญ่ดีเราตรวจเบิ่งเบิดแล้วบ่บ่มีแล้วว่ะบ่บ่ต้องเข้าบ่ให้เข้าแล้วว่าลงไปแล้วว่ะ
ค่ะ อ่า
เราเลยลงมาส่ง
ครับ
ลงมาส่งเด้
อืม
อืม
มันมันมันถึงเวลาผมพอว่านะ
ครับ
ว่าลงมาส่งแล้วปรากฏว่าลงมาฮอดข้างวัดปรากฏว่าลงข้างวัดล่ะ
อืม
อืม
ก็ย่างบักขาพออยู่บ่ถึงดินเด้ประมาณนี้จากดินอยู่นี่ประมาณนี้มันสิย่างลอยคือย่างลอยนะว่าง่ายๆแล้วแกขาแกตามแข้งตามขาบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดอีหยังบ้านนี้เฮาพาไปฮอดโรงพยาบาลเราพาเขาไปซอยตามโรงพยาบาลตามไอ้ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
อืม อืม
เราพาไปไปหาเตียงพอเนาะเราบอกว่าเขาแม่ร่างเจ้านั้นพอเลยว่าโอ้ยร่างผมนี่ยังว่าสิสิขี้ร้ายแท้เพราะว่านะ
โอ
อื้ม
เห็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของมันบ่แม่นร่างผมดอกอันนั้น
อืม
ซ้ำกระสอบปานสามหน่วยพุ่นเนาะ
อืม
บ่
เฮ็ดอึมทึมอยู่โอ้ยขี้ร้ายก็ขี้ร้าย
อ้วนอยู่บ่แต่กี้
บ่อ้วนแล้วมันมันโพกเลยมัน
ไก่
โอ
คมมันบวม
บวม
้
แม่น บ้านเพิ่นก็เลยว่าสิขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้นสิทำโทษได้ว่าซั่น ขึ้นแบบไปขึ้นไปปรากฏว่าได้ขึ้นไปขึ้นไปไปนอนทับ ร่างเจ้าของนอนจังซี่เนาะขึ้นไปก็นอนทับเลย
ครับ
ทับร่าง
ค่ะ
ได้ยินแต่เอื้อยว่าดูหมอดูหยังเขาก็ ดู แม่นว่าซั่นแล้วก็มีคนข้างเตียงปรากฏว่ามีคนข้างเตียงนั่นเอื้อยเว้าให้ฟังนั่นว่า ปากพ่อนี่เว้าไปเองว่าซั่นมีคนข้างเตียงนั่นก็คือความฝันพ่อนี่แหละ
ค่ะ
มันว่ามันมาตบเอาไอ้พวกเขามาตบเอาไปเฮ็ดลูกเขานะมาตบกองมาแห่เอานะสิไปเฮ็ดลูกไปบ่สิไปนำไปบ่สิเอาไปเฮ็ดลูกระวังสิคนมาจากเมืองลาว
จ้ะ
อืม
จะไปเฮ็ดลูกเขามาแห่เอา
อืม
ปรากฏว่าเห็นเอื้อยเห็นน้อง แม่เมียก็เต้นกอดข้อเอื้อยกับน้องไว้ ก็เลยว่าเขาบ่ได้ไปนำเจ้าดอกข่อยมีเอื้อยมีน้องไว้รับข่อยอยู่ข่อยบ่ไป
อืม
ข่อยผู้ใดสิไปวะนะพ่อก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปถามคนข้างๆเตียงนั่นคำเว้าพ่อเว้าจังซี่ล่ะว่าเอื้อยเว้าให้ฟัง
เว้าออกมาเอง
อืม
แม่นเว้ามาเองเว้าแบบนี้แหละ
ค่ะ
บัดนี้คนข้างๆเตียงเขาสิไปสมัครไปบ่ บัดนี้ปรากฏว่าคนข้างๆเตียงเนี่ยสมัครไป ได้เด้อคนไปเป็นลูกเจ้านั้นทั้งพวกเอื้อยพวกน้องว่าทั้งน้องว่าไอ้ทิศไอ้ทิศอย่าเว้าอย่าเว้าอย่าปากอย่าปากเดี๋ยวเขาสิว่าจังซั่นจังซี่บ่ได้เว้าจบนี่เตียงนั้นตายแหม
อืม
อืม
น้องว่าเตียงนั้นตาย
ค่ะ
พอหยุดเดี๋ยวเตียงนั้นตายขอร้อง
โอ้เผาลน
นั่นล่ะ
ครับ
มันก็เลยมันก็พอตายไอ้สลบไปนี่สามเดือนนี่ จำไผก็บ่ได้จื้อไผก็บ่ได้จื้อทางเมื่ออุบลก็บ่ได้พออยู่มุกดาหาร
อืม
ครับ
จ้ะ
ไปบ้าน <laughs> เกือบจักสิไปจังไดไปเห็นพ่อพ่อก็ถาม ไปเห็นพี่น้องก็พี่น้องก็ถามจำเขาได้บ่ จำบ่ได้ เอามันคือสิขี้ร้ายแท้เพิ่นว่านะพวกนั้น
อืม
จำพ่อเจ้าของก็บ่ได้บ่บ่ได้อีหลีว่ะเอาจั่งซี้ซะพ่อเลยว่า แม่นไผสิเว้านำจังไดบ่นำผมจังไดก็ ผมสิเว้านำคือเก่าบ่องดอกว่าจั่งซี้บอกเขาเจ้านั่น
อืม
บัดเพิ่นก็เลยมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ทบทวนความจำนะ ก็เลยว่าผู้นี้เป็นพ่อเจ้าเด้อ เพิ่นเลยว่าพ่อของเจ้าแท้ๆก็เลยมาคิดอยู่เป็นอู้
อืม
ซ้ำซ้ำพวกเจ้ามานี่ล่ะ จังฮู้ว่าพ่อเจ้าของ
อืม
อืม
โอ้พ่อจนได้ก้มกราบพ่อ
อืม
นั่นล่ะพวกน้องพวกอันนี้ก็ มันดีแล้วได้กลับคืนมาพวกน้องพวกหยังมาผูกแขนเอา นั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เลยมาเรื่อยๆที่กี่ย่างโอ้ย ขานี่ก็ย้อนลดลงนั่นน่ะนี่
อืม
ลดลง พอได้
ได้ได้ใส่ไม้ค้ำ
ครับ สมัยค่ำ
อ่า
แม่น
บ้านนี้เลี้ยงโชคลาภนี่พ่อกับฟันแม่นมาตลอดบ่
แม่นพอมาบวชอยู่นี่วัดสัมปะน้อยนี่ เพิ่นน่ะปู่แปดศอกเพิ่นให้เลข
อืม อืม
ตอนนั้นมาบวชอยู่หั่นนี่เพิ่นก็บอกเลขเขาถูกถูกเลขหลายดีเด้ช่วงนั้น
ค่ะ
เขาจนว่า เขาจะบ่อยากให้บอกเลขพวกไอ้ไอ้นี่เราบ่ให้บอกเลขเขายังยินข่าวว่าเขาฆ่าพระตายนะ
อืม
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 พอบวชเนี่ยพ่อก็ย้านมานี่
ย่านเขา
ค่ะ
อืม
มาค่ะ
ย้านเขามาฆ่าบอกเลข
บอกเลขแม่นเลย
<laughs> แม่นย้านเขามาฆ่าบอกเสากุลเลขที่ออกคือศูนย์เก้ามื้ออื่นนี่ให้บอกว่าเสากุลเด้อเพิ่นบอกมีปัญหา
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ไปบอกว่าไปบิณฑบาตไม่ออกมาถามว่าโอ๊ยอาจารย์ลูกไอ้ก็บ่มีเงินสิซื้อหยังมาให้อาจารย์น่ะได้เบิดเบิดสิซื้อหยังมาให้ก็ให้โชคให้ลาภลูกแหน่ระวังสิ
ค่ะ
ไม่ออกเอ้ยผมไม่แน่ไปเห็นแต่เสากุลโอ้ยอาจารย์มาบอกแนวนั้นขาน้อยเองเนี่ยไปจะเห็นเสาเป็นเฮือนเป็นหยังคือเสาบอกกุลจักอันเพิ่นว่านะ
อืมอืม
เออ
โอ้จักแล้วอาตมาเห็นแต่เสากุล
อืม
บัดเลขออกแล้วออกหยังออกศูนย์เก้า
โอ้เขาเจ้าถือกบ่บัดนี้
<laughs>
เขาเจ้าถือหลายเนี่ย
โอ้
อืม
ย
ไม่ไปบิณฑบาตที่แรกนั้นไปบินอ้อมในสามพานี่ได้เข่าพุทธสองสามปั่นแต่ข้าบอกเลยว่าหันยังกันเลี้ยงแถวปั่นกบโดดน้ำมาเลย
ได้ใส่รถอยู่เลยบัดนี้
ใส่ใส่รถโย่ด้วย
<laughs>
ป้านั่นเด้
เอาสำหรับมื้อนี้เป็นยังไงพ่อบัดนี้
งวดนี้เมื่อนี้เนาะเอาเอาให้เป็นพ่อจะเป็นแนวทางให้เด้อ
ครับ ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่
ไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะ
จับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับ
พอนั่นเมื่อคืนนี่พอนั่นมันเป็นจังไหนบ่พอบ่สบายในตัวในตัวพอนี่นะ
ค่ะ
ครับ
มันมันสิออกมันสิออกเป็นเลขอายุพอบ่จัก
ครับ
อายุพ่อน่ะห้าสิบหกปี
ครับ
ย่านเป็นจังซั่น
แต่ว่าบ่ทันฝันบ่ค่ะบ่
บ่ทันฝันงวดนี้บ่ทันฝัน
อืมแต่ว่าแฮ่งเป็นรู้สึกว่า
มัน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 เคยมันเคยเป็นเทื่อนึงน่ะมันมันบอกอายุ
อืมมีเส้นอยู่
อ๋อจ้ะ
มันไข้ว่าไข้ก็บ่ไข้
อืม
ย่างก็ย่างยากก็เลยตอนนี้พอพอจะเป็นแนวทางให้
ครับ
อืม
แต่ว่าเลขสี่หนึ่งนั่นพอก็ยังมักอยู่
อืมยังอยากให้นำ
เพราะว่ามัน แม่นมันก็อยากให้ตามอยู่เลขสี่หนึ่งเลขสี่หนึ่งพอพอสิให้ไปก่อนคือว่าเป็นแนวทางให้ก่อนมันสิมีห้าหกกับสี่หนึ่งกับแปดแปดเด้อ
จ้ะ เอา
ให้สามหางนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ไป
ห้าหกสี่หนึ่งกับแปดแปด
แม่น
แต่ว่า
พอก็
ก็จั่งค่อยมาตามฝันอีก
ก็มาตามฝันมึง
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้พอว่าท่านได้ฝัน
ค่ะ
แต่ว่าพอมักมักเลขในจุดนี้
ครับ
เพราะว่าสี่หนึ่งเป็นหยังคือคือเด่นพอย่านว่าเล็กน้อยเนี่ยจับเล็กน้อยนะจับเล็กน้อยมันไหนขึ้นมามันเป็นห้าสี่หนึ่งอยู่นะเออพอนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เป็นขึ้นไปเป็นสี่สองเขาเอารถมาขับให้มันเด้อขึ้นนะแม่ขับไปแม่รถเจ้านั่นพ่อก็บ่ได้บอกขึ้น
ครับ
พอเอาตรงๆเลยสี่หนึ่งมันออกสี่สอง
ครับ
อืม
นั่นล่ะ
ค่ะ
อ่ะตัวใดก็พ่อ
แปดแปด
แปดแปด
กับห้าหก
แปดแปดห้าหก
กับห้าห้า
ห้าหกกับสี่หนึ่งนี่ละ
ตามสี่หนึ่งอีก
ตามสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งโอ้
ครับ
พ่อมักมักแฮง
เพราะว่างวดก่อนน่ะพ่อจับมือเด็กน้อยแล้วไหลขึ้นมาเป็นเลข
มันได้เป็นตัวเลขไว้หาสี่หนึ่งไหม
สามตัวเลย
อืม
สามตัวเลยล่ะอยู่หน้าเอิกพ่อนี่
เอาพ่อเบ้าหาสี่หนึ่งบ่
ตามตามทั้งสามตัว
เขียนหาเส้นหนึ่งให้แล้วนะ
อือ
แล้วไปยัง
เขียนหาเส้นหนึ่ง
แม่นเอาตามสามตัวละหาสี่หนึ่งแล้วเอาซั่น
ไหลขึ้นมาเป็นเลขอยู่หน้าเอิกเลย
แม่นเป็นเลขพ่อ พ่อบ่ได้เว้าหยังดอกมันเป็นหน้ามันสิไหลขึ้นมาเด็กน้อยมันสิจับเด็กน้อยปุ๊บมันเป็นเลือดไหลขึ้นมาคือคือในหนังคือในแบบไป
จ้า
แม่นมันสิไหลเลือดขึ้นมามันสิเป็นตัวเลขมันเป็นตัวเลขเลยมันสิ
ค่ะ
ครับ
เป็นว่าปุ๊บมันสิเป็นเด็กห้า
ครับ
บาดมันขีดลงเป็นเด็กสี่มันเป็นเด็กหนึ่งนะ
ครับ
อืม
อืม
แล้วพ่อมั่นใจในจุดนั้นมันพอเขาเมื่อเลขสิออกเขาเขาขับรถมาให้
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าขึ้นไปขับแม่รถเจ้านะ
โอ
พ่อ้ก็เอามันหาสี่หนึ่งพ่อมั่นใจหาสี่หนึ่ง
เพิ่นบอกขึ้น
มันได้ขึ้นเป็นสี่สองใช่ไหม
มันก็มาบอกขึ้นอยู่ดิติ
อืม
แม่เพิ่นบอกให้ขึ้นขับรถเอารถนะแต่ว่าพ่อได้ขึ้นไปขับอยู่รถนะจักสิถอยจักสิเดินหน้ามันคันใหญ่มันถอยบ่ได้มันถอยบ่ได้เพราะเลยว่ามันถอยบ่ได้นี่เอามันตรงๆรถเพราะเลยว่านะ
โอ้ ค่ะ โอ้
<laughs> มันได้ขึ้นเป็นสี่สองซะโอ้ยยังคิดที่ได้อยู่บอกเขาเจ้าบ่ถูกเนาะซั่นเนาะ
เอาเอาบ่แน่ดิเผื่อมันออกงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น ลองลองเบิ่ง
ค่ะเป็นแนวทางเบื้องต้นไปก่อน
เป็นแนวทางให้เป็นแนวทางให้ เพราะว่าบอกแต่เนิ่นไปจับจับลอตเตอรี่จับมาหยังไว้แน่จังซี้นะ
นะ
จ้า
หามันเป็นรางวัลนะโชคใหญ่
อาจจะเป็น
โชคใหญ่แต่ละคนบ่คือกันเด้อ
แมนจ้า
เออ
แต่ละคนอาจสิได้
แม่น
โชคบ่คือกันบ่เท่ากัน
แม่นแม่นแม่นเพราะว่าซั่นล่ะ
จ้า
สิบ่คือกันดอก แต่ความฝันลางเทื่อก็ไปฝันตรงกันกับเขาเจ้าจั่งซี้
อืม
ก็พอบ่ได้ไปเลขเขาเจ้ามาดอกแต่ว่าพอฝันอีหลี
อ่านจ่อยติ
มันก็มีแต่ความฝันเนาะพ่อเนาะ
นี่ความฝันอันอันหาที่หนึ่งความฝันอีหลี
อ่ะพ่อ สู้ตัวเลขให้นะครับท้ายคลิปแล้วโอ้รบกวนพ่อเหยียบยี่สิบนาทีไว้
โอ้อ้าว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  อ้าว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 นี่เด้อนี่เด้อ
มันฟังเพิ่น
ฟังเพลิน
แคปแคป
เฮาก็ได้รู้เนาะว่ามัน
อ่า
แคป
เป็นจั่งใด
ให้พี่ให้พี่น้องฟังให้เข้าใจ
เอาเอาทางนี้แล้วบัดเนาะ
เฮาก็อย่า
ค่ะ
ครับ
ทำบาปเท่านั้นล่ะ
แม่นแม่น
มีอีหลีพ่อเราว่าเพราะว่าพ่อเราไปพ้อมาแล้ว
ไปพ้อมาแล้วแต่ คนแต่ละคนพ้อบ่คือกันดอก
ไผสิเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อ
แม่น บ่เป็นหยัง <laughs>
อ่ะอันนี้
อ้าวแคปเอาเด้อครับเด้อไป
สี่หนึ่งนี่เป็นเลขตามแต่งวดก่อน
จ้า
เลขตามแต่งวดก่อนพอพอฝันมั่นใจแห้งนะ
เนาะพ่อเนาะ
แปดแปดมาอย่างใดล่ะพ่อ
ค่ะ
แปดแปดนี่พอ พอนี่คิดคิดมักที่ซื้อ
โอ
เพราะว่าแปดแปดมันออกจากเทื่อ
้
อ๋อเป็นเลขขึ้น
ครับ
อืม
มาก
อืม
เป็นเลขคิดมักที่ซื้อ
จ้า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าห้าหกนี่คือเป็นเลขพอไข่เมื่อคืนนี่
ครับ
อายุ
อายุย่านอายุมันออกจังซี่นะ
เพราะว่า
เป็นแนวทางให้เด้อ
เป็นแนวทางของพ่อสวัสดิ์เนาะจ้า
แม่นครับแม่นแม่น
อ่ะขอบคุณที่พ่อหลายๆเนาะจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ
จ้ะเอาพ่อยก
ครับขอบคุณ
ครับ
ยกให้เบิ่งอีกนะพ่อ
ทุกคน เอาเอายกให้